สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหน่อยซ่าพาแซ่บจ้าวันนี้หน่อยซ่าพาแซ่บมีเมนู create เมนูแบบว่า <laughs> วันนี้ก็คือเก่าค่ะญาติอ้วน ไม่ทานข้าวเย็น ทานข้าวร้อนแทน สูตรอย่างของเพิ่นไปพี่น้องพี่น้องเนาะสูตรอย่างของเจ้าว่าติโอ้ยในขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็เอ่อเด็กก็ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยจ้าเด้อฝากเอ่อติดตามให้น้ำด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า เขามากินข้าวนำกันเลยจ้าทุกคนจ้าก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ บ่หลายหรอกค่ะ เต็มถาดเลยพี่น้องเอ้ยหมูนี่ก็ประมาณ ครึ่งกิโลเลยพี่น้อง แล้วก็มีพริกน้ำปลาน้ำน่ะลืมบอกไปพริกนี่ผัดผัดหมูเอ่อ ผัดเอียงนะมื้อนี้เป็นผัดเอ่อ ผัดหมูตุ๋น ผัดหมูสามชั้นตุ๋น จ้ะแล้วก็ เอ่อ เป็นคล้ายๆผัดผัดพริกแห้งจ้ะอู้ฉุนมากพี่น้องเมื่อกี้นี่ไอมาสั่นจามมาสั่น แล้วก็มีเอ่อพริกพริกสเปนพริกสเปนจี่นะจ๊ะเนาะเผา แล้วก็มีแตงกวาแตงดองจ้ะเนาะจ้ะเนาะมีแค่นี้แหละมื้อนี้ไอ มีโคกค่ะมื้อนี้ มื้อนี้เราก็ อืม พริกน้ำปลา พริกสเปน อืมแบบ บ่เผ็ด วันนี้ผัด พริกแห้ง แบบ เน้นๆเลย วันนี้บ่ปากบ่ติ่งนะจ๊ะ หิวข้าว น้ำซุป ยอดอ่อนทานตะวัน อืม แซ่บพี่น้องเอาหมูไปตุ๋นก่อนคล้ายๆตุ๋นซีอิ๊ว ก็ตุ๋นแค่ รสดีซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว เกลือ น้ำตาลนิดหน่อย อืม เอามาผัด น้ำปลา อืม สามชั้นเน้นๆ นั่นจอย เอ้ยย่านจอยย่านอ้วนกันแน่เนาะคนเฮาเนาะ สามชั้นเน้นๆเลยจ้ะ อืมนุ่ม เอ็งดง เปรี้ยวหวาน คือน้ำปลาอืม เน้น อุ้ย เน้นสามชั้นแห้งพี่น้องเอ้ย ขอโทษ เขาเหี่ยว อร่อยมากเลยอ่ะ พริกสเปนจี อืม จัดจ้านหลายพี่น้องเอ้ย จัดจ้านมากค่ะ
หนัง นุ่ม มันนี่ตุนดวน อืม เผ็ดจี๊ดจ๊าดมาก
เด็ดมากพี่น้องเมนูนี่ ด้วยความที่เขาตุ๋นพะโล้ เนื้อหมูมีรสชาติอยู่แล้วเนาะเขาก็ไม่ต้องใส่อย่างหลายเลยจ้ะ ขั่ว พริกกระเทียม แต่มื้อนี้บ่มีกระเทียมก็เลย ใช้หอมสับหอมแดงสับ ขั่วพริกหอมแดงตำก่อนเนาะจ้ะเนาะขั่วพริกหอมแดง น้ำนิดหน่อย น้ำตาลนิดเดียว ไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรเพิ่มเลยจริงๆ โอเคค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็ ต้องไปแล้วค่ะเพราะว่าเวลาหลายแล้วจะนอกที่เหลือเดี๋ยวเก็บไว้ทานอีกเนาะเก็บไว้กินอีกบอทิ้งไม่ทิ้งอาหารนะคะ สัญญาว่าไม่ทิ้งอาหารจ้ะ <laughs> โอเคนะคะนอกในก็ล่ำลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปยังไงก็ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ไว้น้ำอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะไม่ได้จ้าแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะวันนี้ล่ำลาไปก่อนนะคะเนาะพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีนะคะ